สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับ ที่จะ มาแนะนำท่านนะครับในการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับในชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อให้ท่านทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเปลี่ยน รูปภาพนะครับใน Profile Picture นะครับ ใน Windows 8 นะครับ หรือ Windows 7 ก็ได้นะครับ ปกติแล้วเวลาเรา ล็อก Log in เข้ามาในในในโปรแกรม Windows 7 หรือ Windows 8 เนี่ย ตัว Windows ก็จะมี รูปภาพโปรไฟล์ไว้ให้นะครับ ที่เป็นรูป คล้ายๆรูปคนนะครับ ซึ่ง เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ เรามาดูวิธีเปลี่ยนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ท่านเอาเมาส์นะครับ ไปชี้ตรงมุมนะครับ มุม ด้าน ขวาบนนะครับ เพื่อให้ เมนูต่างๆของ Windows ออกมานะครับ แล้วก็ไปเลือก Setting นะครับ Setting แล้วก็ไปเลือก Control Panel นะครับ แล้วก็ไปที่ User Account and Family Safety นี่นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือก User Account นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีหลาย ๆ ตัวเลือกให้ให้ท่านเลือกนะครับทำนะครับ แต่เราจะเปลี่ยนเนี่ยเรามาตรงนี้นะครับ ปกติเวลาเราล็อก Log in เข้ามาเนี่ยตัว Windows ก็จะมีตัว ตัวนี้เป็นโปรไฟล์ เดิมเดิมๆมาให้นะครับ เราเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ท่านคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ make change to my account in พี ซี setting นะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ ท่านก็ ไปเลือก จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ท่านก็ไป browse หานะครับ ผมจะเอามาจาก desktop นะครับ ก็ไปคลิกที่ top นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกคลิกไปที่ desktop ขึ้นอยู่กับว่ารูปภาพที่ท่านจะเอามามันอยู่ตรงไหนนะครับ ลองหาดูนะครับ ผมเอาไว้ desktop นะครับ เช่นผมจะเอาตัวนี้นะครับมาเป็นโปรไฟล์นะครับ สมมตินะครับ ก็คลิกนะครับ นะครับ Choose Image ครับ ก็รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เวลาเรา Log in นะครับ เข้ามานะครับ ผมจะกลับออกไปก่อนนะครับ เวลาเรา Log in นะครับ